สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องตุ๋ยสะใภ้ Japan นะคะ วันนี้ตุ๋ยจะพามาเปิดอะไรเอ่ย คุณสามีสั่งมาให้นะคะพอดีว่า ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะก็ สามีก็เห็นว่าตุ๋ยชอบทานนะคะก็เลย สั่งมาให้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ ข้างในก็ นี่เลยนะคะ เป็นปลาอายุค่ะ ปลาอายุนะคะเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำในแม่น้ำนะคะหรือว่าลำธารนะคะที่เป็นแบบ น้ำใสๆที่ไม่ใช่น้ำที่อยู่นิ่งๆนะคะจะเป็นน้ำที่ไหลตลอดเวลาเลยนะคะเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำที่ใสแล้วก็สะอาดแล้วก็เป็นน้ำที่ไหลตลอดไหลผ่านตลอดเวลานะคะ ถ้าเขาจะไม่อยู่ในน้ำที่เป็นน้ำที่ขัง อย่างเช่น ในอ่างเก็บน้ำนะคะเขาจะไม่อยู่นะคะเขาจะอยู่ใน แม่น้ำลำธารที่มีน้ำไหลตลอดเวลานะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ที่นี่นะคะคุณสามีก็สั่งให้ทุกปีเลยนะคะถ้าเรา อยากทานก็จะสั่งให้ทันทีเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ไม่ได้ไป ร้านปลาอายุที่เคยไปเป็นประจำนะคะ คุณสามีก็เลยสั่งมาให้นะคะหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อข้างในเขาเป็นสีขาวนะคะรสชาติจะออกคล้ายๆกับเนื้อปลาช่อนนิดๆนะคะ เอามาย่างเกลือทานอร่อยค่ะตุ๋ยชอบตัวผู้เขาก็ จะมีไขมันอยู่ข้างในท้องนะคะแต่ถ้าตัวเมียเนี่ยก็จะมีไข่เต็มท้องเลยนะคะ คนญี่ปุ่นนิยมทานมากเลยนะคะ เอามาย่างเกลือแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวจิ้มแจ่วก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะคุณสามีก็ สั่งมาให้นะคะ ก็จะเป็นโรงงานที่ ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ เขาจะมีวิธีจับแล้วก็มีวิธีเก็บแช่แข็งนะคะคือที่นี่เขาได้รางวัลนะคะแล้วก็ นี่ เขาจับมาแล้วก็จะ น็อกน้ำแข็งนะคะแล้วก็แช่ฟิตนะคะ นี่ก็เป็นแผนผังโรงงาน ที่ทำ ปลาอยู่แช่แข็งส่งทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนะคะ มือหนึ่งก็จับกล้อง อีกมือหนึ่งก็ล้วงนะคะ นี่ออกมาแล้ว นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะ 20 ตัวนะคะ เปิดเลยนะคะ นี่เขาก็จะเรียงมาให้แบบนี้เลย 20 ตัวนะคะ อันนี้เป็นปลาอายุไข่ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะตัวเล็กนะคะ มันมีหลายไซส์นะคะ แล้วเราก็เลือกได้นะคะ นี่ ตัวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตุ๋ยว่าจะย่างนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะเอาออกมาให้เขาละลายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเลือกออกมาก่อนนะคะว่า ทานกี่ตัวดีนะคะ คือเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตา ให้ดูแบบนี้เห็นชัดไหมคะ นี่คือปลาอายุนะคะที่เป็นปลาแม่น้ำที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ชอบทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ในกล่องนี้มี 20 ตัวนะคะ ตุ๋ยก็จะเอาออกประมาณสัก 3 ตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ย่าง 3 ตัว เนี่ยตัวเล็กนะคะ แต่ในท้องเขาเนี่ยมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ปลาไข่นะคะ ปลาไข่อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาชิชาโมะนะคะ อันนั้นไม่ใช่นะคะ นี่ปลาอายุนะคะ ค่ะ ก็จะเอาออกมา 3 ตัวนะคะ เอาออกมา 3 ตัวก่อน แล้วค่อยถ้าจะทานก็เดี๋ยวค่อยเอาออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวเวลาตุ๋ยย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวตุ๋ยจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
หลังจากที่ย่างแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พอดีตุ๋ยไม่ได้เอากระดาษฟอยล์ห่อตรงหางเขานะคะ ก็เลยไหม้ไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะคะ ตรงท้องเขานะคะก็จะมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวเมียเนี่ยเนื้อเขาจะน้อยแต่ว่าไข่เขาจะเยอะนะคะ แต่ถ้าตัวผู้เนี่ยจะมีแต่เนื้อนะคะ เขาจะไม่มีไข่ เพราะฉะนั้นก็เลยถ้าจะทานไข่นะคะต้องทำใจนิดนึงว่าเนื้อเขาน้อยนะคะ แต่ขอบอกว่าย่างเกลือออกมาแล้วนะคะ ไข่เขาเยอะมาก ปลาอายุนะคะ จะอร่อยก็ตรงที่มีไข่นี่แหละค่ะ คือดูสิคะเพื่อนๆ ไข่เน้นๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือตุ๋ยชอบทานมากเลยนะคะ นี่ โอ้โห ถ้าได้ข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มแจ่วเนี่ยบอกโอ้โห อร่อยมากเลยนะคะ แต่บังเอิญวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะไข่นะคะ เดี๋ยวตุ๋ยแกะไข่ออกมาให้ดูนะคะ ข้างในท้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไข่ล้วนๆเลยนะคะ อร่อยมาก ขอบอก หอมนะคะ วันนี้ตุ๋ยก็ทานอุนิอีกแล้วนะคะ วันนี้ <laughs> อาหารเย็นวันนี้ก็มีปลาอายุกับอุนิแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ไวน์แดง1แก้วแค่นั้นเองนะคะ นี่ชิมให้ดูเลย อร่อยมาก ขอบอกเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ อุนิหรือว่าหอยเม่นอันนี้นะคะ เขาเป็นหอยเม่นสดที่ไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเลยนะคะ คือเก็บหอยเม่นขึ้นมาแล้วเขาก็แกะบนเรือเลย แล้วเขาก็ฟิตใส่ช่องฟิตทันทีเลยนะคะ แล้วก็ส่งตรงถึงบ้านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย